ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายเนาะจ้ามื้อนี้เฮาก็สิพาพี่พาน้องเฮาเนาะจ้ามาเบิ่งโคกหนองนานํกันเนาะจ้าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเฮาย่างเข้าไปเบิ่ง นำกันเนาะจ้ามื้อนี้เฮาก็ มาเบิ่ง เรียนรู้นำเพิ่นเนาะจ้าเพื่อที่สิเอาไปประยุกต์ใช้ที่สวนของตัวเอง เดี๋ยวก็สิเป็นโรงเพาะ ผักของเพิ่นเนาะจ้าเป็นโรงปลูกผัก
ตัวนี้แหละก็เลย ข้าวปลูกรถสมบัติ
อันนี้สิเป็นปุ๋ยธรรมชาติได้เลยจ้ะขี้งัว
วัฒนยานะคะ
แล้วก็เป็นแกบ อันนี้ก็สิเป็นโรงเพาะ
อืม
ว่าเป็นตัวอย่างของ
แค่ กบเป็นที่เลี้ยง
ผักหวาน
ผักหวาน
หวานปลาพันธุ์ใดครับผม
อะไร
ผักหวานปลา
ผักหวานปลา สีทอง
สีทองนะครับ
สีทองใบไง
ก็เหมาะกับพื้นดินบ้านเรา
อันนั้นต้นบักมี่
Yeah.
อันนี้ต้นแค่อันนี้ต้นบักตากบ
แกเยอะก็ไม่ดี
กบออกมาเป็นอันนั้นเป็น
เอามา
พี่เลี้ยง
เป็นที่เลี้ยง
เป็นหยังค่ะอ๋อเอาต้นบักตากบ
พี่เลี้ยงต้นผักผักหวาน
ที่เลี้ยงอัน
อ๋อเอามาเป็นต้น
ข้าวหวาน
พี่เลี้ยงต้นผักหวานอันนี้เป็นต้นเอียนี่ค่ะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ต้นข้าวโพด
ขั้นใดพอขั้น
เขาปลูกสองสามพันเลยทั้งอันนั้นทั้งไรที่นี่กินกินสดไหมเนี่ย
ทับทิมเนาะ
อ๋อราชนีกินสด
อาชิน
แมนซีอัน
ทับทิมสีเออสีดำ
ทับทิมไรที่นี่น่ะ
โอ้ค่ะ
อันนี้กินสายน้ำยศ
นี่สิเป็นคลองน้ำของเพื่อนอาจารย์นี่ ทางขามันปลูกต้นกล้วยยาวไปเลย
กล้วยในต้นบักม่วง
ทางนี้กับต้นกล้วยอีกกันจ้านี่เป็นทางยาง
กล้วยกล้วย
พืชสวน
ต้นกล้วยกล้วย
สลับครับ
กล้วยนะ
มีต้นบักพร้าวนำด้วยจ้านี่อยู่ข้างคลองน้ำ
ดูพี่
ต้นบักพริก
ฟางกบเพื่อให้ความชุ่มชื้น ว่าเป็นต้นยางหน้าประมาณ ต้นยางหน้า
ครับอย่างนั้น
เป็นท่ากัน
หุ้มหุ้มดินหุ้มดินหุ้มดิน
ต้นบักฮุ่งก็มีแล้วจ้าปลูกทุกอย่างที่กินได้เลยเป็นปลูกทุกอย่าง
เขากินเขาปลูกเลย
ระบบน้ำหยดจาก
ครับครับปล่อยครับ
คือผสม ใส่น้ำเรียบร้อยก็ปล่อย
ปุ๋ยผสมหลังจากพ่นเลยปล่อย
ไว้ขั้นใดครับผม น้ำว่างน้ำว่าง การเข้า
คำว่าเสียดายที่น่านหมายความว่าจังได มันมันเสียไปมันบ่ได้เฮ็ดหยังสิบัด
ค่ะ
ของนี่เฮ็ดนาแล้วได้เข้าหลายปานใด เฮ็ดนานี่ได้เข้าหลายปานใด
ค่ะ
บัดนี้ปีนึงนี่เอาซ้ำนี่ซ้ำนี่ไม่ได้เข้าจักถุงน่ะ บัดนี้เขามาปลูกกล้วยปลูกไม้นี่เขาขายตลอดปี
ค่ะ
เพราะเราเปรียบเทียบด้วยกันมึงบัดเนี่ย อันไหนมันจะได้หลายกว่ากันบัด
ค่ะแม่นอยู่
แล้วเฮ็ดนานี่เฮ็ดทุกปีบัดนี้ เฮ็ดทุกปีใส่ปุ๋ยทุกปีจ้างไถทุกปี อันนี้เฮ็ดทีเดียว
ลงทุนเที่ยเดียวบ่ค่ะ
ลงทุนทีเดียวแล้วเลย
ค่ะ นี่ละจ้ะเพิ่นก็เปลี่ยนจาก
อืม
ที่นาว่างเปล่ามาเฮ็ดเป็น
เออถ้าว่าเสียดาย
เกษตรผสมผสานเป็นโคกหนองนาเนาะจ้ะ
เป็นเป็นโคกหนองนา หมู่นี่ก็มีแต่หนองหมดเลยหมู่นี่เป็นโคก
ค่ะ
หมู่ส่วนที่สูงนี่เป็นโคก
ทางข้างนี่สิปลูกอิหยังแหน่นี่ค่ะ
อัน นี้ก็สิปลูกกล้วย ปลูกกล้วยปลูกไม้ผล
ค่ะ
มัน แต่ที่ปลูกขนุนปลูก กล้วยสลับเนี่ยกับไป ริมที่ก็เป็นโตอยากไปก็ปลูก รักษาน้ำรักษา ดิน
เฮ็ดจั่งซี้มันก็ดีกว่าได้ข้าวหลายเนาะจ้ะ
ไม่ จะว่ามาเปรียบเทียบกันแล้วเอานี่มัน
ค่ะ
เฮ็ดเขาเฮ็ดทุกปี ลงทุนทุกปี
ค่ะ
ขาดทุนทุกปี บัดนี้เฮ็ด เฮ็ดไปเนี่ยเฮ็ดไปขายเอาขายได้เท่าใดนี่เจ็ดบาท เขาขายจังซั่น ตลอดมือตลอด คำว่าหน้านี่สิเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแค่เฮ็ดแค่เฮ็ดกินนี่เฮ็ดให้เดียวนี่ให้เดียวนี่นั่นให้นั่น
ค่ะ
สองไร่เลยทั้งกินทั้งขายก็บ่เบิดดอก
ค่ะเฮ็ดสองไร่ได้หลายปานใดค่ะไร่เดียว
ไร่ไร่ไร่เดียวนี่ได้สองตันนี่
ได้สองตัน
อยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้แต่ว่า
ค่ะ
ข้างหน้านี่สิพัฒนาไปเรื่อยๆให้มัน จุดหมายมีลีมหกตันเหมือนเขาอันนี้
อ๋อค่ะ แต่เฮ็ดจั่งซี้นี่มันดีกว่า
ไร่ละหกตัน
การเฮ็ดนาเด้อจ้าพี่น้อง ทางนี้เพิ่นก็ขุดคือกันเด้อจ้า
อันนี้ก็จะปลูกกล้วยปลูกกล้วยที่แถวที่แถวหนึ่งที่แถวหนึ่งแถวที่ลุงเขาอันนี้ก็เป็นข้องใส่ไก่
ค่ะ
นี่รถที่เอาแมคโครเขามาหลอกออกเป็น เป็นข้องใส่ไก่แล้วเขาก็สูบน้ำจาก น้ำนี่ขึ้นมา เลี้ยงผักเลี้ยงพืช
แล้วค่าใช้จ่ายในการขุดจั่งซี้มันแพงบ่ค่ะ มันหลายบาทบ่
นี่มันของฟรีเนาะของ
อ๋อ นี่ของฟรี
พัฒนาที่ดิน นี่ปลูกผักหวานนี่ต้องปลูกไม้พี่เลี้ยงก้อน
นี่จ้ะเพิ่น
นั่นถึงครบที่ว่าเอาไว้ ผักหวานก็มา
อ๋อค่ะ
เสียบปลูกตรงริมๆนี่
อันนี้เพิ่น ปลูกต้นไม้ไว้ก่อนนะจ้ะเพื่อที่สิเอาเป็นพี่เลี้ยงผักหวานแล้วก็สิเอาผักหวานมาปลูกใส่
เป็นพี่เลี้ยงเออปลูก ปลูกก้อนจักเดือนสองเดือนก็ได้นั่นแหละ
ตามหลังเนาะจ้ะ
ผักหวานยังบ่ยังบ่ขึ้น
อ๋อค่ะ ก็บาดาลเด้อจ้ะเจาะเจาะลงไปลึกปานไหนจ้ะ
อ๋อ สามสิบเมตร
สามสิบเมตร พี่น้องเพื่อพี่น้องเขาอยากรู้ว่าการเจาะบาดาลนี่ใส่งบหลายปานใดจ้ะ
อันนี้ จ้างเขาหมื่นหนึ่งทีนี้เขา
อ๋อจ้างมือหนึ่ง
เอาแค่แปดพันหนึ่งเดียว
แปดพันร้อยมาค่ะ พอ เจาะบาเสบาดาลเสร็จแล้วใส่ระบบในการดูดน้ำขึ้นมาแบบจั่งใดจ้ะ
ได้อันนั้นบ้านนี้ได้โซลาร์เซลล์ว่ะ
อันนี้จ้ะโซลาร์เซลล์
นี่โซลาร์เซลล์
กี่แผงค่ะ
โซลาร์เซลล์นี่เขา เขาใส่ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวนี้สองยุคกับสองแผงเนอะอันนี้กันกันเลยมาเพิ่มใหม่เป็นสามแผงก็เจ้าใส่มันก็เจ้า
อ๋อทางนี้สามแผงแผงละจักวัตต์ค่ะ
สามร้อยวัตต์
อันนี้
นี่สามร้อยวัตต์
แผงละสามร้อยวัตต์ เดี๋ยวจ้ะพ่อเฮา ใส่โซลาร์เซลล์มาแล้วน้ำมันก็สิไหลลงคลองสระน้ำแบบนี้เนาะจ้ะ
ไหลอยู่ตลอด
อันนี้เป็นการดูดขึ้นไปมันอันนี้ดึงขึ้นทางเป็นปั๊ม
พอเพิ่นปล่อยใส่คลองแล้วเพิ่นก็ใส่ระบบการดูดขึ้นไปเก็บไว้เทิงถังน้ำเด้อจ้ะ
เขาเขาจะไปเฮ็ดน้ำเขาเปิดพร้อมกันนั่นอันนี้ปิดปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้เขาก็มาเปิดเปิดตัวนี้
อ๋อก็คือบ่ใส่พร้อมกันใส่พลังงานตัวเดียวกัน
อืม ปั๊มตัวนี้อ่า ปั๊มตัวนี้ขึ้นถัง
ค่ะ
พลังงานจากตัวนี้จาก
อืมแม่น
โซลาร์เซลล์เก็บไว้
เขาก็จะใส่เข้าไป แล้วก็ปล่อยน้ำไปพุ่นไปไป
อันนี้ก็ปล่อยลง
อืม
เพิ่นเฮ็ดเกษตรเพิ่นปลูกทุกอย่างทางนี้ก็สิเป็น ผักสีดาเนาะจ้ะนี่ ปลูกทุกอย่างปลูกสองฝั่งเด้อจ้ะเพิ่นปลูกทุกอย่างที่สามารถกินได้ อันนี้ก็เพิ่นสิ บ่ทันได้ห่อเพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเนาะจ้ะเพิ่นก็บ่มีเวลา
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ปลูกทุกอย่างที่กิน
กินทุกอย่างที่ปลูก
กินทุกอย่างที่ปลูก
เขา เขาไปเดินเดินไปเดินทางลัด เดินทางลัดนี่คือเดินเขาบ่ต้องเดินทางอ้อมเขาเดินทางลัดนี่ทำอาหารกินเอง
ค่ะ
คันเดินทางอ้อมเนี่ยไปตัวจะเดินไปหาเงินหาทองเลยจังค่อยมาซื้ออาหารกินมันมันอ้อมโพด นี่เฮ็ดไปลัดๆไปตรงๆไปเลย
อ๋อค่ะ คือเฮ็ดไว้อยู่กินเองอยากมาเก็บกินเลย
กินเอง
ต้องการการใช้ใจ
อันนี้บักม่วงพันธุ์นี่หยังนี่ค่ะ
อันนี้โชคกันนั้น
อันนี้บักม่วงโชคอนันต์กี่ปีแล้วนี่ค่ะต้นน้อยๆซ้ำนี่ สองปี
โชคกันนั้นมันออกตลอดนี่ออกมันเป็นหน่วยแล้วเป็นหน่วยไปเอาดอก
เด้อค่ะ ออกหน่วยดกหลายพี่น้อง
อันนี้เป็นน้ำมือยาก
มะม่วงนะคะ มีทุกอย่าง เด้อพี่น้องต้นน้อยๆก็ออกหน่วยขอหลอกแค่แหล่เต็ม
จากน้ำไม่ยาก
นี่ค่ะ เต็มเลยนะคะบักม่วงดกหลาย อันนี้บักม่วงพันธุ์นี่หยังก่อค่ะ
ตัวนี้ น้ำเมืองยา
มีหน่วยบักยางไง นี่เด้อจ้าพี่น้องหน่วยบักใหญ่หน่วยใหญ่หลาย ต้นนี้จักปีนี่ค่ะ คือออก
พอกันพอกัน
แต่มันต้นมันใหญ่แต่มันก็ออกหน่วยแล้ว
เนี่ย
ขอบสาธารณีก็สิปลูกต้นกล้วยเนาะจ้าไปสองฝั่งเลย แต่เพิ่นบ่ได้ปลูกเพื่อที่สิเอาผลผลิตต้นกล้วยเนาะจ้าปลูกเป็นพี่เลี้ยงต้นไม้
ไม่ไม่ไม่นี่
นี่จ้าหมู่ต้นไม้เพิ่นปลูกให้มันเป็นพี่เลี้ยง
นี่ก็ เป็นหลุมกล้วยด้วย
ค่อยได้เด้อต้นโพธิ์
ปลูกห่างกันจักเมตรนี่ค่ะ
บ่มีจำนวนอันนี้เอาสักเม็ดหนึ่งขึ้นไปโลด ก็ไปไปปลูกข้าง
เมตรหนึ่ง มีทุกอย่างเลยเด้อจ้ะปลูกทุกอย่างที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยการการการปลูกมันต้องปลูกแบบนี้ปลูกปลูกใส่หลุมมันเลยเดี๋ยว
ค่ะ
ปลูกใส่หลุมกล้วยเลยอย่าไปปลูกข้าง
หันต้นไม้มื้อนี้ใหญ่ก็คือโละกล้วยออกเลยป่ะค่ะ
หลุมหลุมนึงนี่หลุมนึงหลุมนึงนี่ใส่ใส่ใส่ซีเลยนี่
โลหลุมหนึ่งใส่สี่
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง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 นี่
ที่
อืมใส่ซีเลยอืม
ไม่ยืนต้น
ต้นต้นไม้ไงนี่ใส่ซีม้วนก็ปลูกบักพริกบักเขือใส่ลงไปเลยเนี่ย้
โอ
เป็นเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมร่วมนะครับ
บักพริกบักเขือข้าวเดียวมันก็นี่ เนี่ยมันก็เบิดมันจึงไป มันกินไปก้อนเบิดไปก้อน
หลุมหลุมขั้ว
เออมันนี่เดี๋ยววางวางระดับน้ำไปเลยว่าว่ามันสูงมันมี
อ๋อตรงนี้ก็เป็นระดับน้ำ
ต้องพอไว้แล้ว อืม เอาไปไว้ตั้งนี้เดี๋ยวนี้ก็ไหลออกไปคุณเลย
อันนี้คือกล้วยหอม
อันนี้เป็นกล้วย
นี่เขาต้องเป็นถึงเรื่องมัน
น้ำว้านะคะ
เนี่ยนะ
แดดดีสุดยอด
อืม
แดดดีนี่ก็
นี่การการปลูกกล้วยนี่เขาก็นี่เด้เขาก็ต้องรู้จักว่าเขาสิเอาเอาเอาหวีเอาห่วงไปทางใดทางใด
หวีหนึ่งก็ใส่ไปเนาะ
ค่ะ
เด่นนี่จังสิปลูกลงไปเลย ให้มันออกมาทางนี้ทางนี้
ก็สิหูได้นะคะมันต้องหันมาทางนี้
มันมีมันแผลมันตัว
ค่ะ
แผลแผลที่เขาสับออกจากต้นไงแม่มันน่ะ มันมันจะออกตรงข้ามกับแผลมัน
โอ้มันสิออกตรงขามกับแผลมันเท่ากับเลยหัวมันต้องออกทางนี้ก็หันเวลาปลูกก็คือต้องหันต้นมันค่ะโอ้
เนี่ย แม่น แม่นมันต้องหั่น อ่า
สองคนนี้มาอะไร
มาเป็นผู้ติดตามค่ะ
เหมือนเขากับพา น้องเขามาเบิ่งการเฮ็ดสวนเกษตรนำเนาะจ้ะ เขาสิได้รู้ว่ามันเป็นจั่งใด ปกติเขาก็บ่มาดอกค่ะจั่งซี้เขาบ่มักแต่มื้อนี้บังคับเขามานำ
นั่นไหม อินทผลัม
ไม่ใช่อินทผลัมต้นสะเดา
โง่หยอกกัน
เนี่ยจ้านี่ก็เป็นคลองน้ำเพิ่นปลูกทุกอย่างไว้เด้จ้าเฮ็ดดีหลาย เนี่ยจ้าต้นบักหุ่งเพิ่นก็มีดกอยู่
เหี้ย ตัดต่อแล้ว
สำหรับมื้อนี้มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวเราก็สิพาพี่พาน้องเฮามารับชมใหม่ขอบคุณทุกคนนะจ้าที่เข้ามารับชม เอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ